สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีช้างมาปล่อยกันอีกหนึ่งตัวนะครับ คันนี้เป็น Datsun 620 4 ขอครับ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 78,900 บาทนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับรถอยู่เชียงใหม่นะครับช่วงสั้น4ขอนะครับเกิดปี 1978 ครับคันนี้สภาพสมบูรณ์ครับรถพร้อมใช้งานเต็มระบบครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ J15 ครับวิ่งนิ่มๆนะครับ ระบบไฟออกหมดครับแอร์เย็นเพียงพอครับนะมีให้พร้อมครับสีสวยไม่มีผุครับ ภายในสะอาดตานะครับชุดไฟหรี่หน้าใส่ใหม่ให้แล้วนะครับนะเรียบร้อยเลยครับผม นี่ใครได้ไปก็เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับราคาก็ 78,900 บาทนะครับ มีเล่มชุดโอนให้ครบนะครับนะรถอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะ ก็ สนใจก็ทักไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook ของเจ้าของรถไว้ให้นะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยครับแล้วก็ในลิงก์ก็มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ รถคันนี้ก็สภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะใครอยากได้แบบ ไม่ต้องเอาไปทำเยอะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะถูกใจนะเราเจอก็นำมาชี้เป้าให้นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ